ค่ะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ อยู่ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะ หรือวัดหลวงพ่อโสธรค่ะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดสงกรานต์นะคะ ก็มีพุทธศาสนิกชนมาทำบุญนะคะ มาสักการะหลวงพ่อ มากมายนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในใน ทางเข้ามาในวิหารหลวงพ่อโสธรนะคะ นะคะตอน ก่อนที่เราจะเข้ามานี่ก็มีมีคัดกรอง มีวัดอุณหภูมิร่างกาย แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์วางอยู่ตลอดทางนะคะ พอเข้ามาแล้วทุกท่านก็ต้องถอดรองเท้าค่ะมีชั้น วางรองเท้าเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ให้อยู่ตรงนี้ แล้วก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ หลังจากบูชาดอกไม้ธูปเทียนแล้วนะคะ ก็เข้าไปในวิหารนะคะ เพื่อสักการะหลวงพ่อโสธรค่ะ มาดูกันนะคะ ได้ได้หมดแล้ว มี พุทธศาสนิกชนนะคะ มาหนาหูหนาตาเลยค่ะ มีคาถาบูชาหลวงพ่อโสธรด้วยนะคะ นะคะคือบรรยากาศโดยทั่วไปค่ะ มีเสียงเซียมซีนะคะ พวงปิดทอง นะคะภายในวิหารค่ะ ค่ะ คือบรรยากาศทั่วไปนะคะ นี่คือ บริเวณลานจอดรถค่ะด้านในวัดนะคะ ค่ะอันนี้ด้านหลังค่ะติดฝั่งแม่น้ำบางปะกงนะคะอันนี้เป็นศาลาริมน้ำค่ะ นะคะ ร่มรื่นสวยงามนะคะ ค่ะ ทำบุญกันนะคะที่ วัดโสธรวรารามวรวิหารนะคะหรือวัดหลวงพ่อโสธร ที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ